สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันในช่อง SportGuide นะฮะวันนี้เปลี่ยนสถานที่ เล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงครับเพราะว่าอยู่ในรถเลยฮะเหตุผลเพราะว่าบอลมันเพิ่งจบตอน 9 โมงกว่าๆนะครับในฟุตบอล รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับที่จะไปกาตาร์ ในปีหน้า นะจริงๆบราซิลอาร์เจนตินาเข้ารอบไปแล้วโอ้โหแต่ว่าต้องบอกครับว่าเล่นกันสนุกมากนะครับอัดกันกระจุยกระจายเลยโดยเฉพาะ จริงๆก็2คู่เลยนะครับ มันจะมีเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อน อุรุกวัยเนี่ยชนะ 1-0 เอาคู่เล็กก่อน อุรุกวัยตอนนี้นะครับเขาเปลี่ยนโค้ชเป็นเดียโก้อลอนโซ จากที่ตอนแรกใช้ปู่ออสการ์ตาบาเลสจำได้ไหมฮะที่แกใช้ไม้เท้าแล้วไม่ไหวแล้วก็ให้แกไปเลี้ยงหลานแหละตอนนี้ใช้โค้ชดาวรุ่งแต่ว่าต้องยอมรับว่าณตอนนี้นะครับเอดิสันคาวานี่เนี่ยไม่ได้เป็นตัวหลัก ของอุรุกวัยเหมือนสมัยก่อนและที่เขาจะเล่นคู่กับหลุยส์โซเลสใช่ไหมครับตอนนี้คาวานี่เป็นแค่สำรองนะครับเขาไปใช้นูนเยสจากเบนฟิก้าเล่นคู่กัน นะแล้วเป็นหลุยส์โซเลสครับยิงชนะ 1-0 คืออุรุกวัยกำลังอยู่ในช่วงแย่นะครับผลงานตกต่ำมากนะครับคือเจออาร์เจนตินาหลังๆนี่คือแบบโดนถล่มแบบยิงประตูไม่ได้เลยนะครับคือสู้ทีมยักษ์ใหญ่ไม่ได้ทั้งที่ปกติอุรุกวัยมันเหมือนกับ เป็นทีมระดับ3ของอเมริกาใต้ถูกไหมฮะ บราซิลอาร์เจนตินาจะ 1-2 สลับกัน3เนี่ยคืออุรุกวัยเลย4อาจจะเป็นโคลอมเบียยุคฮาเมสตอนนี้ก็มีหลุยส์ดิอาซใช่ไหมครับแต่อุรุกวัยนี่คือโหตกระนาวฮะคือเจอทีมเล็กๆบางทีก็ชาติเล็กๆบางทีก็ชนะไม่ได้นะครับ ล่าสุดวันนี้ชนะแหละชนะ 1-0 แล้วนะครับโดยหลุยส์โซเลสยิงประตูแต่ว่าคาวานี่ก็ลงมาประมาณ20นาทีสุดท้ายนั่นคือคู่หนึ่งทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่า บิ๊กแมตช์คือชิลีอาร์เจนตินาเล่นกันสนุกมากนะครับแล้วโอ้โหแหมใน YouTube แต่ละคนนี่คือหลอกคนดูทั้งนั้น เมสซี่ไม่ได้ลงตัวจริงนะไปเอาปกเมสซี่มาเป็นรูปเฮบ้างอะไรบ้างเพื่อให้คนกดเข้าไปดูผมก็เข้าไปดูอ้าวที่ไหนได้โดนดักเหมือนกันดีกว่า นะครับเมสซี่ไม่ได้ลงนะฮะแต่ว่าอาร์เจนตินาก็ชนะได้แล้วก็บราซิล อาริซอนเบเกอร์ใครแฟนลิเวอร์พูลฮะมีจังหวะโดนใบแดงด้วยนะครับแต่ทำไมผู้ตัดสินถึงลิฟต์ไปติดตามได้หมดใน SportGuide วันนี้ครับ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับเราเจอกัน 2-3 ช่องทางทั้ง YouTube TikTok แล้วก็ใน Facebook ด้วยเห็นใครเห็นช่องทางไหนก็ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับมีพิธีกรให้ดู3คนผมคุณเกมขอบสนามแล้วก็พี่แจ็คเล็กสุวินัยอ่อนสะอาดเพราะฉะนั้นสนุกแน่นอนในช่อง SportGuide ลิเวอร์พูล2แมนยู1นะครับ เอาย้อนกลับไปคู่ตี 4ก่อน นะครับก็คือบราซิลเจอกับเอกวาดอร์ บราซิลใช้คูตินโญ่ นะครับมาริโอสคุนยา แล้วก็ ใครคนหนึ่งนะเล่นข้างหน้า3คน ไม่ใช้คุนย่าคูตินโญ่กลางใช้เฟร็ดคาเซมิโร่ นะครับโกเป็นอลิซอนเบเกอร์นะครับกองหลังเป็นมิลิเตาคู่กับ ไม่ใช่มากินยอฟมิลิเตาคู่ เดี๋ยวก่อนนะทางขวาเป็นเอเมซอนรอยัล ของทางฝั่ง คือตัวดีเลยอะบราซิลอะเอเมซอนรอยัลของสเปอร์ซ้ายเป็นอเล็กซานโดรนะเซนเตอร์เป็นมิลิเตาคู่แข่งจำไม่ได้แล้วไม่ใช่มากินยอส แล้วก็กองกลางก็ใช้เฟรดคาเซมิโร่เล่นดีเลยทีเดียวฮะ มาถึงคือต้องยอมรับว่าไอ้บอลอเมริกาใต้อะครับ พอเวลาใครที่ไปเล่นบอลยุโรปมาเจอบอลอเมริกาใต้เหมือนกับถิ่นป่าเถื่อนอะมันโดนเตะกระจายเลย นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย บราซิลได้ประตูขึ้นนำไปก่อน แล้วก็ไปโดนตีเสมอ เสร็จแล้วเนี่ยโกของไอโกของเอกวาดอร์โดมิงเกสไปกระโดดถีบใส่หน้ามาดิอุสกุนยาโดนไล่ออกเลยฮะ ก็เหลือ10ตัวนะรู้สึกฟิลิปเป้คูตินโญ่เจ็บด้วยนะครับเจ็บนาที33นะเราโดนเปลี่ยนตัวไปสุดท้ายก็บราซิลก็มาได้ประตู นะครับแล้วก็ สุดท้ายบราซิลเสมอ 1-1 นะครับเสมอ 1-1 ที่ได้ประตูคือไออาร์เจนตินานะครับสุดท้ายเอกวาดอร์เสมอบราซิล1-1นะฮะ คือบราซิลนำก่อนแล้วก็มาโดนหม่งประตูตีเสมอจากลูก corner นะครับโหเล่นกันสนุกมาก มันมีจังหวะหนึ่งที่อาริโซนเบเกอร์ของลิเวอร์พูลครับออกมานอกกรอบเขตโทษฮะแล้วแกเตะสกัดนะครับแล้วขาเหมือนค้างไว้นานไปโดนหน้าของ นักเตะเอกวาดอร์เข้ามาประท้วงกันสุดท้ายให้ใบแดงนะครับแล้วเหมือนผู้ตัดสินไปกลับคำตัดสินสุดท้ายกลับมาเป็นใบเหลืองอาริโซนเบเกอร์ก็เลยรอดไป สุดท้ายเสมอ 1-1 นะครับ มาที่คู่ 7 โมงเช้าที่เพิ่งจบไปก็คืออาร์เจนตินาเจอชิลี ชิลีเนี่ยใช้โกคือคาร์โดบาโวอเล็กซิสซานเชสก็ลงเอดูอาร์โดวากาสก็ลง นะครับส่วนอาร์เจนตินาพอไม่มีเมสซี่เนี่ยเขาใช้นิโคลัสกอนซาเลสนะครับลาตาโรมาร์ติเนสแล้วก็อังเคิลดิมาเรียมันยิงทั้งวันเลยพยายามยิงพยายามยิง นะครับและอาร์เจนตินาก็มาได้ประตูนะครับ1-0 ประตู 1-0 เสร็จแล้วก็ดิมาเรียยิงปั่นแล้วก็มาตรงตีเสมอ นะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของ ลาตาโรมาร์ติเนสตามซ้ำเข้าไปโกของไอชิลีผมว่านะต้องเปลี่ยนคาร์ดิโอบาโวไม่ไหวจริง นักเตะ ไอพวกยุโรปนะที่เล่นเปเชเล่นอินเตอร์เนี่ยเจอนักเตะเอเมริกาใต้เสียบกระจายเลยนะสุดท้ายอาร์เจนตินาก็ชนะ2-1แบบเลโอเนลเมสซี่ไม่ได้ลงสนาม นะฮะโกเนี่ยได้แล้วก็คือเอมี่มาร์ติเนสนะฮะสำหรับอาร์เจนตินาเพราะฉะนั้นบราซิลอาร์เจนตินาก็เข้ารอบต่อไปแล้วก็ต้องมาดูว่า ทีมที่3จะเป็นใครนะครับอ่ะประมาณนี้อเมริกาใต้เตะจบ 9 โมงเช้าเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ